ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
ไม่รู้มันมันมันตีคนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันคนเลยพี่ดูดิ
ใช่เหรอ
เนี่ยนะมันคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุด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 
เฮ้ยพี่คน
ใครอะหลง
ตายไม่ได้พี่
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พอพอพอ เฮ้ยมึงทำอะไรอะ
ขโมยวัวมึงเลย
อะไรนะ
เห็นไหมเนี่ยมันขโมยวัวมึงเนี่ย
มันขโมยวัวเหรอ เฮ้ยพอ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  พอพอ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนคืนนี้ก็เป็นวันพระอีกแล้วนะครับก็คือเป็นวันพระใหญ่นะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยเคยสัญญาแล้วกับลูกกระหังไว้ทุกวันพระนะครับ ผมก็จะต้องมานะเพราะว่าแลกเปลี่ยนกับการดูวัวให้น้าผมนะครับผม โอเคนะทุกคนแล้วคืนนี้นะคือเราพูดอะไรกับมันไว้เราก็ต้องเอาเนื้อมานะ คืนนี้เนี่ยผมก็เอาเนื้อมาให้มันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อสดๆแต่วันนี้เนี่ยผมเอามาเนี่ยไม่ใช่เป็นเนื้อวัวนะครับวันนี้เป็นเนื้อหมูนะทุกคนนะก็จะลองให้มันกินดูว่ามันจะชอบเนื้อหมูหรือเปล่านะทุกคน ก็ทุกคนครับ และคืนนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าเป็นวันพระใหญ่ผมเนี่ยขนลุกนิดๆนิดหน่อยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเพราะว่าตอนนี้ผมมาเนี่ยสี่ทุ่มกว่าๆแล้วเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับเลทเวลาของมันเยอะมากๆเลยนะและคืนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมพาน้องหลงเนี่ยมาออกกล้องกับผมด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับ
ก็ทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะโอเคทุกคนเหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงตะโกนเมื่อกี้ดังปุ้มด้วยนะครับทุกคนโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผมไป โอเคนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมกับ น้องหลงก็ จะเดินหลงเอาเอาเนื้อเนื้อให้ดูหน่อยดิ นี่ เนี่ยเรามาเลทจะห้าทุ่มแล้วนะทุกคนแล้วมันเงียบมืดไปหมดเลยนะ ไปดูวัวกันอยู่ปะ
เอ้ยมันจะไม่กินวัวเราใช่ไหม
อะไรนะ
มันจะไม่กินวัวเราใช่ไหม
โอ้พี่มาแต่ละทีอ่ะพี่สัญญากับมันไว้แล้ว
อืม
แล้วก็วันพระแบบนี้พี่ก็เลยอยากให้เองมาเป็นเพื่อนไง
อืม
วัวอยู่นะหลง
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยแล้วทำไมมันเงียบจังวะ ดูก่อนว่าวัวอยู่ครบหรือเปล่านะครับเพราะวันนี้ไม่ตามสัญญาที่ผมพูดกับมันไว้นะ
มันต้องมีสี่ตัววะ
ผมมาเลทเลยใช่ใช่ ต้องมีสี่ตัวให้เจอแค่หนึ่งตัว
สองสามสี่ครบ
สองตัวสามตัวครบปะ
ครบพี่สี่ตัว
ครบปะ ผมมา ผมมาเลทนะครับวันนี้
เฮ้ยได้ยินเหรอ
ไม่รู้เสียงอะไร เฮ้ย
ไอ้กระหังพี่ใช่ไหมเฮ้ยมันตีอะไรวะ
เฮ้ย มันตีอะไรวะ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เฮ้ย
ทำอะไรวะ
มันทำอะไรมันนะ
ใจเย็นนะหลงอย่าเพิ่งเข้าไปมั่วส่ง นะถือกล้องดิถือกล้องอ๋อถือถือดูดิ ทำอะไรของมันวะ ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
ไม่รู้มันมันมันตีคนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันคนเลยพี่ดูดิ
ใช่เหรอ
เนี่ยนะมันคนเลย
ไม่เห็นตัวลักษณะเลย
เฮ้ย พี่มัน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
กูเอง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  กูเองกูเอง กูเอง
มึงมาดูนี่มึงมาดูนี่
มึงจำได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเรียกให้ผมไปดูแล้ววะ อะไรวะ มึงให้กูไปดูอะไรวะ เฮ้ยมึงฟาดอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุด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 
เฮ้ยพี่คน
ใครอะหลง
ตายไม่ได้พี่
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พอพอพอ เฮ้ยมึงทำอะไรอะ
มันขโมยวัวมึงเลย
อะไรนะ
มึงเห็นไหมเนี่ยมันขโมยวัวมึงเนี่ย
มันขโมยวัวเหรอ เฮ้ยพอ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  พอพอ
มันตายแล้วนะ
พอพอเฮ้ยหลงจะพูดคำคำนี้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยใจเย็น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 
มันขโมย
ใจเย็นเฮ้ย นี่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 มานี่มานี่กูมีของมาให้มึง เอานี่นี่น้องหลงให้มันไป
โอ้ กินได้ใช่ปะ
เออมึงมึงนั่งกินเลยมึงนั่งกินเลย
กินได้ใช่ไหม
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยทุกคนนะมันทำมันใครวะ
เนื้ออะไรวะ
เนื้อหมู
เนื้อหมูเหรอ
ใช่กูเอาเนื้อหมูมาให้มึง
มันขโมยวัวมึง
ใครวะเนี่ยไอคนเนี้ย ไปไหน
อืมอืม
เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงไปกินที่อื่นได้ปะวะ
ไม่
ไปมึงไปกินที่อื่นเดี๋ยวกูจะดูว่าใครวะ มึงลองถือไฟฉายดิ
ไม่ต้องรู้แล้ว รู้แค่ว่ามันขโมยมึงขโมยวัวมึง
อ๋อมันจะมาขโมยวัวเหรอ เออมึงกินเลยมึงกินเลย เดี๋ยวตั้งของตรงนี้
เละ
ทุกคนยับเลยนะ โดนมาเล่นงานยับเลยว่ะ โอ้ยไม่น่าเชื่อว่ามัน มันจะอันนี้ให้ผมยับขนาดนี้นะ เดี๋ยวนะทุกคน
พวกนี้ ต้องฆ่าให้ตาย
ใจเย็นใจเย็นกูเข้าใจว่ามึง มึงอารมณ์ร้อนว่ะ ทุกคนนะมันก็ทำหน้าที่ของมันดีนะ มันก็ปกป้องวัวให้ผมอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันฟาดใครสลบเลยอะ
มันจะลงตั้งแต่ กูโดนกูบินลงมาแล้ว
ใช่หรอ
ใช่ กูตีหัวมันเต็มที่
เฮ้ยวันนี้กูขอโทษมึงนะเว้ยวันนี้กูมาช้า
ไม่เป็นไร
กูติดธุระ
ดีเลยกูได้ยินเสียงวัวร้องกูเลยบินลงมา ได้มาเจอเฮียนี่แหละ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืมกูเก็บแล้วกูเก็บให้พ่อเลยว่า
มึงอิ่มยัง
ตัวนี้ กูแค่มันนัก
ใจเย็นใจเย็นมึงกินก่อนมึงกินก่อน มึงกินก่อน ใจเย็นเย็นมึงกินก่อน เดี๋ยวทุกคนเอาไฟฉายไหมพี่น้องๆ
หมดละ
เอามึงกินหมดเลยเหรอ
เออ
มึงกินหมดไวยังวะ
กูหิวไง
เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรหรอก
มึงเล่นงานมันหนักเลยเหรอ
กิน กูจะกินมันนี้ต่อ
เฮ้ยไม่กินมันไม่ได้นะ
ทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้รอให้มันตื่นก่อน
มันจะขโมยวัวมึงไง
รู้รู้มันขโมยวัวแต่ว่ามันมันทำแบบนี้ไม่ได้
บ้านมึงกูดูเอง ตายมันไม่รู้ กูฟาดไปเต็มที่ เอาหินเอาหินทุบใส่หัวมันอีก
ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าพูดคำอันตรายไม่ได้
ได้
โอ้ดูมันมีรอยพุงรอยแผลด้วยนี่ มันเล่นงานมันยับเลยนี่วะเนี่ย
เละอะ
เละตุ้มไปเลยนะทุกคน อืม
กูไม่รู้หรอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าไปทำมันพอแล้ว พอแล้วแค่นี้มันก็ น่าจะเจ็บมากพอแล้วอ่ะ
เนี่ยหัวหินลูกนี้แหละทุบใส่หัวมัน
ใจเย็นใจเย็นอย่าพูดคำว่าทุบโอ้โห
มันร้อยเลย
คนดู ก้อนเบ้อเร่อเลยนะทุบ นี่แหละ
นิ่ง
นี่แหละผลของการขโมย ข้าวของนะทุกคน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอดูอาการมันตื่นก่อน
ไม่ทำแล้ว
อย่าทำอะไรมันอย่าทำอะไรมัน
แค่นั้นเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องแล้วนะพอแล้ว
ไม่ทำแล้ว แล้วทำไมวันนี้มึงมาสายจัง
กูติดธุระกูติดธุระวันเนี้ย
ไม่เป็นไรกูได้กินเนื้อกูพอแล้ว
ยับเลยวะ อ๋อมึงกินเนื้อจะหมดแล้วนี่เนื้อสองโลเลยนะ
เหลือนิดเดียว ไม่เป็นไรหรอก พ่อกูหายดีแล้ว
ทุกคนนะ
ไอ้ไอ้นั่นมันใคร
นะ
มึงเอาใครมา
มึงจำไม่ได้เหรอน้องเขาไง
อ๋อ
โอ้ยทุกคนนะ ยับเลยนะฮะตอนนี้ หน้าตามันดูไม่ได้เลยอะ เอาแปลว่ายับอะ
ไม่รู้ว่ามันจะฟื้นอีกไหม
ฟื้นอะฟื้นแน่ แต่ว่า
แล้วกูต้องทำไงอ๋อ
อะไรนะ
ต้องทำไงกูต้องลากมันทิ้งไหม
มึงไม่ต้องลากทิ้งเดี๋ยวกูดูเอง
ก็รอให้มันตื่นนะพี่
ได้
ผมก็พยายามจะหาที่ตั้งกล้องให้มัน ชัดๆนะน้องหลง ดูพี่หน่อยดิ อ่ะตรงนี้น่าจะดีสุดละ
กูไม่ผิดนะ
เออใช่ใช่มึงไม่ผิดหรอก
ก็มันขโมย
เพราะมันมันจะขโมยวัวมึงไง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
กูทำตามหน้าที่กู
ใช่
ใช่ถูกต้องถูกต้อง น้องหลงออกหน่อยหลง
ได้พี่
เราต้องดูมันนะ เดี๋ยวร้อยมันฟื้นก่อน มึงอิ่มไหม
อิ่ม แล้วกูเพิ่งไม่ได้ละกูเพิ่งไม่ได้เนื้อสัตว์มาเมื่อกี้นี่
อ๋อมึงได้เนื้อสัตว์มาด้วยเหรอวันเนี้ย
เนื้อกระต่าย
เนื้อกระต่าย
ใช่แล้วกู
อืม
ที่กูบอกว่ากูได้ยินเสียงวัวร้อง กูเลยบินลงมากูเจอมัน มันกำลังดึงวัวไปเลย
เดี๋ยวผมจะลองไปดูอาการมันนะครับว่า มันยังไอ้นี้หายใจอยู่หรือเปล่านะหรือว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะ
มึงทำอะไร
กูจะดูอาการมัน
ระวังตัวด้วยนะพี่ เพื่อมันตื่นมา
โอ้มันยังหายใจอยู่ ใครวะเนี่ย แล้วมันมากันกี่คนมึงเล่าเหตุการณ์ให้กูฟังหน่อยได้ไหม
ตอนแรกมันมาเป็นฝูง
ดูดู
แต่มันไม่ มันลอยฝั่งนู้นฝั่งหนึ่ง แล้วมันมาคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยววัวมันจะตื่น
อืม
อ๋อ
รอบแรกกูได้ยินเสียงวัวร้องกูไม่ได้เอะใจอะไรกูนึกว่าวัวมันโดนอะไรกัด แต่กูได้ยินเสียงวัวมันร้องหลายตัวกูเลยบินลงมา กูเลยเจอกูเลยจัดการไอ้คนนี้ก่อนคนเหลือมันออกหนีไปแล้ว
ที่เหลือมันหนีไป
ใช่
มันมากันสองคนเหรอสามคน
ประมาณสี่คน
สี่
ใช่
แล้วมันไม่คิดจะมาช่วยเพื่อนมันเลยเหรอวะ
กูไม่รู้ ถ้ามาอีกกูจัดการ
อืม
ไอ้พวกที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยกูต้องจัดการมัน
ใช่ถ้ามันขโมยวัวมึงทำถูกต้อง นี่แหละทำถูกแต่ลองมันฟื้นก่อน
ได้ แต่วันนี้ไม่เป็นไรหรอกมึงมาสายก็ดีแล้ว
กูมาสายกูต้องขอโทษมึง
กูอยากให้มึงดูว่ามันพื้นมันคือใคร
โอ้
ไอ้พวกพม่าเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไอ้พวกพม่าเนี่ยกู
ทุกคนนะ ต้องขอบใจนะต้องขอบใจลูกกระหังนะครับที่ช่วยชีวิตวัวไว้นะ ไม่งั้นอะวัวถูกขโมยแน่นอนเพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ย มันไม่ใกล้กับบ้านใครสักหลังเลยนะครับ แล้วก็มันอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยทุกคน ถ้าลากวัวออกไปในป่าเนี่ยคือหายอย่างเดียวนะฮะ
แถวแนวนี้ ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย
ใช่ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย
มืดสนิท อย่างชาวบ้านอย่างชาวบ้านธรรมดาไม่กล้าออกมาแน่นอน
ใช่ชาวบ้านธรรมดาไม่กล้ามาแน่
ไอ้พวกนี้มันไม่มีปืนหรอก
มึงรู้ได้ไงว่ามันไม่มีปืน
มันไม่มีถ้ามันมีมันคงยิงไปแล้ว แต่กูมีไหวทิพย์ไง
มันยังไอ้นี้อยู่เพียงแค่มันสลบ มึงเล่นงานมันยับเลยใช่ไหม
ก็ตามที่กูบอก เอาหินทุบ
พูดไม่ได้อย่าพูดคำว่าพรุ่งนี้ อย่าพูดคำว่าทุบคำว่าตาย กูขอร้องอย่าไปพูด
ได้
เพราะว่ากูถ่ายวิดีโอกูขออนุญาตมึงเลยนะ เนี่ยกูถ่ายวิดีโอไว้
คืออะไรวะ
มันคือวิดีโอมึงไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้ ที่รู้กูทำตามหน้าที่กูพอ
ถูกต้องมึงทำตามหน้าที่ถูก แต่เราต้องรอให้มันฟื้น
อีกนานไหมวะ
คือมี ฮะ
อีกนานไหม
กูไม่รู้ว่าเองนานเปล่า ก็มึงมึงต้องกูต้องกูอยากรู้ว่ามึงเล่นงานมันหนักหรือเปล่า
ก็เอาเรื่องอะ
หนักอยู่นะ
ตามที่มึงเห็นตอนมันสลบไปกูก็ทำเหมือนเดิม
อ๋อคือมันสลบปุ๊บมึงก็ยังเอาไม้ไอ้นี้มันเหมือนเดิม
ใช่
โอ้มึงโหดเหี้ยมเหมือนกันนะ มึงก็โหดเหมือนกันนะ
ก็กูบอกแล้ว กูไม่อยากจะทำ ถ้ากูทำขึ้นมาอาจจะไม่รอด
แต่มันยังหายใจอยู่นะ กูเข้าใจมึง ก็ ทุกคนนะผมไปจับแล้วก็ ยังหายใจอยู่นะครับ ยังหายใจปกติอยู่เลยนะ แต่ว่าอาการมัน ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคน คือ มึงก็โหดเหี้ยมได้ใจกูเหมือนกันนี่หว่าเนี่ย เอาเรื่องนะ คือ มันเล่าให้ผมฟังว่าไอเนี้ยมันเล่าให้ผมฟังนะ มันบอกว่า มันเห็นไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันมาคนเดียว แต่จริงๆแล้วมันมากันสี่คนใช่ไหม
ใช่
มันมากันสี่คนนะและทีเนี้ยมันแอบมันแอบฝั่งไหนวะฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งภูเขานู่นแหละ
ฝั่งภูเขาฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
ฝั่งนู้นนะฮะมันจะมาเอาวัวตัวนี้ไปก่อนแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันจะเอาวัวตรงสีขาวไปด้วยแต่กูมาทันไง
ทีแรกวัวมันร้องตัวเดียวใช่ไหมมึงก็ไม่ได้เอะใจ
ใช่ ใช่
อ๋อ ทีนี้วัวมันก็เลยร้องเป็นฝูง มึงก็เลยมา
ใช่ ใช่
มึงก็เลยเจอไอ้คนนี้มันทำอะไรอยู่ตอนนั้นน่ะ
มันกำลังมัดเชือก
อ๋อ
กำลังจูงไปเลย มันจูงมันจะจูงไปฝั่งนี้
อ๋อมันจะจูงไปที่ที่มึงอยู่ด้วย
ใช่แต่กูมาพอดีไง
มันจะจูงไปที่ที่มึงอยู่
มันเลยกูต้องเลยจัดการมันตรงนี้แทน
อ๋อ
และกูก็เอาวัวไปผูกขึ้น
ดีมากอ๋อเอาวัวไปผูกให้ด้วย
อืม
ดีมากดีมาก
สงสัยคืนนี้กูต้องนอนนี่แหละมั้ง
คืนเนี้ย
ใช่
เอา
กูไม่
กูว่า
ไม่แน่เพื่อพวกมันย้อนกลับมา
กูไม่รู้ว่ามึงจะนอนนี่หรือเปล่า
เพื่อพวกมันย้อนกลับมาเอาเพื่อนมันแล้วมาดูเพื่อน
แต่มึงไม่ต้องเป็นห่วงไอ้เรื่องเนี้ยกูจัดการเอง
อืม
ขอบใจมากที่มึงเอาเนื้อมาให้
ไม่เป็นไรกูต้องขอบใจมึงมากที่มึงอะทำตามหน้าที่มึงได้ดีมาก ทุกคนนะ ไม่งั้นเนี่ยวัวน้าผมไม่อยู่แน่ๆเลยนะ
กูไม่ผิดใช่ไหม
อะไรนะ
กูไม่ผิดใช่ไหมที่กูฆ่าเนี่ย
มึงไม่ผิดมึงไม่ผิด มันมันยังไม่เป็นอะไรมึงอย่าไปคิดไกล
ได้เดี๋ยวถ้าเป็นก็กูกลับลากขึ้นไปบ้านบ้านนี้แหละ
มึงไม่ต้องคิดไกลมันไม่ได้เป็นอะไร
ได้
มันแค่สลบ
มันแค่สลบอย่าคิดมาก
ตอนแรกพ่อกูจะลงมาด้วย แต่พ่อกูดัน ขาเจ็บซะก่อน
อ๋อพ่อมึงจะมาด้วยแต่พ่อมึงขาเจ็บ
ใช่กูเลยบอกว่าไม่เป็นไรผมมาได้
อืม
ตอนนี้พ่อกูหายดีแล้ว
อย่างนี้มึงก็ต้องมึงก็ต้องระวังตัวเลย
กูไม่กลัวหรอก ไอ้พวกเนี้ย มันเดินบนดินกูอยู่บนฟ้า
มึงเล่นงานมันหนักขนาดนี้มึงก็ต้องระวังพวกมันเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่มึงต้องระวังกูเองก็ต้องระวังเหมือนกันเนี่ยกลางคืนเนี่ย
มึงมามึงอย่ามาคนเดียวแล้วกัน
ต่อไปกูไม่กล้ามาคนเดียวแน่
กูกลัวมึง โดนพวกโจรป่าทำร้าย
ไม่ต้องกลัว ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นโจรป่ามันไม่มีอะไรหรอก
ใช่กูแค้นมาตั้งนานแล้ว ที่มันทำให้แม่กู
อ๋อโจรป่ามันเคยทำกับแม่มึงด้วย
กับพ่อกู ใช่ มันเผาบ้านกู ทำลายทุกอย่าง
อืม
ไอ้พวกนี้แหละที่กูไม่ชอบขี้หน้าของมัน ในวันนี้
อืม
กูไม่รู้ว่ากูทำอะไรพวกมันหรือเปล่า
อ๋อไอ้
ได้เจอของจริงไปแล้ว มันก็รู้เรื่องเหมือนกัน
ไอ้พวกนี้แหละที่มันเผาบ้านมึงใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นไอ้ไอ้คนพวกนี้หรือเปล่าแต่คนพวกคน เขาเรียกว่าอะไรนะพวกโจรป่าแบบนี้แหละ
กูไม่รู้กูมัดรวมหมด กูเจอมันที่ไหนกูฆ่ามันที่นั่นแหละ
โหดจริง
กูพูดได้ใช่ไหม
มึงจะพูดคำไอ้พวกข้าได้ไหมมันไม่ได้
ได้
ถ้าพูดว่าเล่นงานนะอาจจะได้
ต้องพูดว่าเล่นงานมัน
ไอ้พวกนี้ สมัยกูยังเด็ก มันเกือบ ทำให้พ่อกูกับแม่กูจากกูไป
อืม
แต่ดัน มีคนมาช่วยชีวิตกูไว้
มึงก็เลยแค้นฝังหุ่นเลยดิ
ใช่ ถ้ามึงไม่ห้ามกูมันคงไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
มันเอาพวกไม้พวกอะไรตีกู จนกู แค้นถึงมันทุกวันนี้ไง
อืม
เขาน่าจะโดนตั้งแต่เด็กๆนะ
แสดงว่ามึง ชีวิตมึงก็น่าสงสารนะ พ่อแม่มึงก็โดนโจรป่าเผาบ้าน
ใช่
แถมโดนโจรป่าทำร้าย
ใช่แต่ทุกวันนี้
อ๋อกูว่าแล้วทำไมมึงถึง อาสามาดูวัวให้กูเพื่อแลกกับเนื้อ เพราะสิ่งนี้ใช่ไหมที่มึงมารอดักพวกมันด้วยอ่ะ
ใช่ กูรู้ไง
อ๋อ
ไอ้พวกโจรป่ามันไม่กล้าขโมยในวัวในหมู่บ้านหรอก เหมือนกับมันโดนพวกในคนในหมู่บ้านเล่นงานไปแล้ว
อืม
แต่มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เพราะกูก็ได้เล่นงานเหมือนกัน
กูเข้าใจมึงเลยกูเข้าใจมึงเลย
กูจำ กูจำได้ยันหน้ามัน
อืม
หน้ามันคล้ายๆเหมือนไอ้คนนั้น ที่มันทุบตีกู ทรมานกู
อ๋อ
กูเลยจัดการมันหนักไปซะ หน้ามันเหมือนหรือว่าเหมือนกูก็ไม่รู้
อืม ไม่เป็นไร วันไหนที่มึงขาดแคลนมึงบอกกูได้เลย กูยินดีช่วยมึงเสมอ
ไม่เป็นไร กูตามคำพูดอยู่แล้ว
แล้วก็บ่อ เดี๋ยวกูจะซื้อปลามาเยอะๆเลย พวกปลาพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูจะมาปล่อยที่บ่อน้ากูเลย ถ้าปลามันโตขึ้นมามึงสามารถมากินได้ตลอด เดี๋ยวเรื่องนี้กูจะคุยกับน้ากูเอง มึงโอเคไหม
แบบนั้นก็ดีนะพี่
ได้
ดีไหม
ดี
กูไม่อยากให้มึงไปแบบไปเป็นแบบพวกมันว่ะ
เฮ้ย
ไปลักขโมยของคนอื่น
มันจะตื่นแล้ว
ยังยัง
เสียงอะไรวะ
มันยังไม่ตื่นง่ายๆหรอก
มันน่าจะสำลักอะไรสักอย่างเนี่ย
มึงเล่นงานหนักขนาดเนี้ย
เมื่อกี้มันสำลัก
มันสำลักเหรอ
ใช่
แสดงมันน่าจะรู้สึกตัวแต่มันตื่นไม่ไหวแน่ๆ
ก็กูไม่รู้ว่าสมองมันเป็นไงบ้าง ไม่เออก็บ้าไปแล้ว
โห ทุกคนฮะยอมรับเลย
กูทุบไปจริงกูเล่นงานหนักมากตรงหัวมันอ่ะ กูเน้นที่หัวอย่างเดียว
ผมยอมรับเลยนะฮะ คือ
มันตื่นมาแล้วมันน่าจะเอ่ยนะ
คือ คือเล่นงานมันหนักมากเลยนะ จนแบบมันสลบ จนแบบ เออเออเออใจเย็นใจเย็นมึงไม่ต้องทำมันแล้ว ไม่ต้องทำมันไม่ต้องทำมัน เฮ้ย
เอาไง มึงจะให้กูจัดการหรือว่ามึงจะจัดการเอง
กูไม่คุ้นหน้ามันเลยว่ะหน้ามัน หน้ามัน เฮ้ยมันไม่ได้พูดไทยเนี่ยว่ะ
ไม่ได้พูดกะเหรี่ยงเลย
พูดพม่าไง หยุดนะ
มันกลัวเออใจเย็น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  มันกลัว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  มันกลัว มันกลัวมึงแล้วมันกลัวมึงแล้ว
หยุดจะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องทำมันแล้วน้องหลงห้ามหน่อยดิ ดูมันดูมัน มันทุรนทุรายเลยว่ะ พอพอพอไม่ต้อง อะไรมาแล้วนิ่ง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  มึงออกห่างมันเลยมันกลัวมึง
ได้
มันกลัวมึงแล้วมันกลัวมึงแล้ว กูรู้ว่ามึงเก่ง โอเคมึงเก่งมาก มึงเก่งจริงๆกูยอมรับมึง ว่ามึงทำได้ตามคำที่มึงพูดเลย มันเจ็บหนักเลยเนี่ยมันกลัวมึงด้วย ใจเย็นมันกลัวมึงไปหมดแล้ว โอ้ดูดิมึงเล่นงานมันหนักเลยอะ ทุกคนนะ นี่แหละกูกูจะบอกมึงให้ฟัง มึงอย่าลืมว่า หน้าต่างอ่ะมีช่องนะครับ มึงอย่าคิดว่ามึงทำอะไรคนอื่นเขาไม่รู้
มันฟังออกเปล่า ไอ้พวกพม่าเนี่ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่ต้องตามมันไม่ต้องตามมันปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมัน เฮ้ย มันหนีไปไหนของมันโอ้ยหนีไปไทยไล่แล้ว หนีไปไทยไล่แล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มึงจะเอาไง
ปล่อยมันปล่อยมันช่างมัน มึงเล่นงานมันยับแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ต่อไปมันคงไม่กล้ามาแล้วกูว่า เฮ้ยกูขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไร
ที่มึงดูแลวัว
มันเป็นหน้าที่กูอยู่แล้ว
อืมวัวมันยังอยู่ครบเลยทุกคนยังอยู่สี่ตัวครบเลยนะ
งั้น กูขอกลับก่อนได้ไหม
ได้กูเองก็จะกลับแล้วมันน่าจะเที่ยงคืนแล้วล่ะ
ได้ไว้เจอกันใหม่
ขอบใจมึงมาก
ไม่เป็นไร ขอบใจมึงเหมือนกันที่เอาเนื้อมาให้กูกู
โอเค
เฮ้
เดี๋ยวเจอกันนะขอบใจมาก
ได้กูว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาแน่ๆ
เดี๋ยวกูจะมาตอบแทนมึงงามๆเลย โอเคนะ
มันต้องกลับมาเล่นงานกูแน่ๆ
อะไรนะ
แต่ก็ไม่ต้องห่วง ถึงมันจะกลับมาเล่นงานกูมันก็มาเห็นไม่เห็นกูหรอก
โอเค ลง
ไปแล้ว
โอเคลง เราเองก็ต้องไปอ่ะ ไม่รู้ว่ามันดักรอเราหรือเปล่ามันจะเป็นอันตรายกับเราปะทุกคนผมว่าผมขอออกจากตรงนี้ก่อนนะมันเริ่มอันตรายผมว่ามันต้องกลับมาแน่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนนะ